โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่สองฝึกอบรมปลูกหญ้าเพื่อเป็นอาหารสัตว์สำหรับเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลนะครับได้นำไปสร้างรายได้และขยายผลให้กับเกษตรกรในพื้นที่ครับ พลตรีสุรยุทธ์รัตนจารุผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สองเปิดการฝึกอบรมการปลูกหญ้าเพื่อเป็นอาหารสัตว์และเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปขยายผลปลูกเป็นอาชีพเสริมและนำไปขยายผลให้ความรู้กับเกษตรกรโดยมีนายวุฒิพันธ์เนตรวิชัยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ชุมพลบุญรอดสำนักงานปศุสัตว์เขตสามเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่กำลังพลที่เข้ารับการฝึกอบรมการปลูกหญ้าสามชนิดได้แก่หญ้ารูซี่หญ้าเนเปียและหญ้าแพงโกล่า โดยได้สาธิตการปลูกหญ้ารูซี่และหญ้าแพงโกล่าภายในโครงการทหารพันธุ์ดีกรมพัฒนาที่สองตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งทำการทดลองปลูกบนพื้นที่หกไร่เป็นหญ้าที่ทนต่อสภาพพื้นที่ปลูกดูแลง่ายอายุเก็บเกี่ยวเฉลี่ย สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันให้คุณค่าทางอาหารสูงแก่สัตว์ซึ่งปัจจุบันความต้องการหญ้าสำหรับฟาร์มโคเนื้อและโคนมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมามีจำนวน สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวและไม่เพียงพอกับความต้องการโดยมีความต้องการเพิ่มเติมให้เพียงพอ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตันต่อเดือนหรือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ทั้งนี้เพื่อให้กำลังพลสามารถต่อยอดเป็นการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แล้วก็ขยายผลให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในพื้นที่ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ